โบเบญจวรรณตัวแทนหญิงแกร่งร่วมงานเปิดตัวนวัตกรรมระดับโลก โรงพยาบาลพานาซี่ผู้นำของการแพทย์แบบองค์รวมและการทำเซลล์บำบัดที่ผสานความหลากหลายทางการรักษา พร้อมมุ่งเน้นเรื่อง เทคโนโลยี transfer นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ได้รับมาตรฐานสากล จัดงาน 1 Stone SYMPOSIUM HEALTHCARE Innovation Advanced Natural and Medical High INNOVATIVE Solution 2024 ประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญและเปิดตัวนวัตกรรมทางการแพทย์ล่าสุด พร้อมจัดประชุมเชิงวิชาการหัวข้อ Innovative Medicine for Treating Aging Disease and Cancer ณ โรงพยาบาลพานาซี่พระราม 2 จังหวัดสมุทรสาคร ในโอกาสอันสำคัญนี้ได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการทำวิจัยนวัตกรรมระหว่างญี่ปุ่น ไทยและเยอรมนี โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์กำพลศรีวัฒนกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการแพทย์ PANACEE by BIOSKY นายอภิชาติประพานภูวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร PANACEE by BIOSKY อาจารย์ดร.มัลลิกา สังสนิท รองอธิการบดีฝ่ายพันธกิจสัมพันธ์ นวัตกรรมและความเป็นผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและนายคามารุซาซากิประธานกรรมการ บริษัทแบตฟ้าเจแปนอิงเป็นผู้ร่วมลงนามพร้อมด้วยได้รับเกียรติจากนายแพทย์สุรวิเศษศักดิ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เป็นสักขีพยานในการลงนามรองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์กำพลศรีวัฒนกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการแพทย์ PANACEE by BIOSKY กล่าวว่าโรงพยาบาลพานาซี่ให้ความสำคัญกับการ ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมการฟื้นฟูสุขภาพด้วยศาสตร์ทางการแพทย์ที่หลากหลาย โดยมุ่งเน้นทั้งร่างกายและจิตใจ ด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เราสามารถตอบโจทย์ความต้องการด้านสุขภาพได้อย่างครบวงจร โดยการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นการยกระดับ การรักษาแบบองค์รวมพร้อมเสนอทางเลือกในการรักษา และการดูแลสุขภาพด้วยนวัตกรรมใหม่ ถึง 3 นวัตกรรมซึ่งเป็น Non-Toxic Treatment โบเบญจวรรณ อาร์ตเนอร์ นักแสดงนางแบบหญิงลูกครึ่งไทยเยอรมัน เกิดวันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2529 ณ ปี ศ. 2564 เธอจะมีอายุ 35 เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายแบบเดินแบบและเริ่มมีผลงานการแสดงครั้งแรกกับภาพยนตร์เรื่อง ยังไงก็รักในปี ศ. 2550 ปัจจุบันคบหาดูใจอยู่กับก๊อตจิรายุตันตระกูลต่อมาช่วงเมษายน 2566 โบและก๊อตได้มีกระแสข่าวลือรักล่มอย่างไรแล้ว ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงด้วยตัวเองดีที่สุดแต่ล่าสุดวันที่ 11 พฤษภาคม โบออกรายการแฉร่ำให้เผยเลิกรากับก๊อตแล้วทั้งที่ยังรัก